สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ น้องๆที่น่ารักทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ vlog วันนี้จะเป็น Diet Week Vlog นะคะซึ่งจะเป็นการที่เราลดน้ำหนักตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะ
โอเค
แต่ว่าการลดน้ำหนักของเราจะมีการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็จะมีการคุมอาหารด้วย แต่ว่าเรายังทานข้าวเช้าข้าวเที่ยงเป็นปกติอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีวิธีการลดน้ำหนักยังไง แต่บอกก่อนเลยนะคือวันนี้เป็นวันที่ ห้า แล้ว ก็คือจากการที่ลดน้ำหนักมาน้ำหนักเราก็ลงเรื่อยๆนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงแบบฟู่ฟ้าขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเราอยากจะ diet แบบ healthy นะ ก็คือแบบยังทานข้าวแล้วก็ทานอาหารได้อยู่ ซึ่งไม่ได้อดแบบว่าทานแอปเปิลลูกเดียวหรือว่าไข่สองฟองอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรามีวิธีลดน้ำหนักยังไงกันนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกนะคะที่เราจะเริ่มต้น Diet Week Vlog ค่ะ ดังนั้นเราก็จะเตรียมชุดตั้งแต่วันอาทิตย์วันนี้เลย แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ Good night ค่ะ บ๊ายบาย
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Mm. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved.
ตอนนี้เรากำลัง list ของที่จะต้องซื้อนะคะ แต่ปกติแล้วเราจะสั่งของเป็นออนไลน์แทนค่ะ แต่วันนี้เราอยากเดินนิดหน่อยก็เลยคิดว่าเราเดินไปซื้อเองน่าจะดีกว่าค่ะ
สงสัยน่าจะยุ่งอยู่ก็เลย ไม่ค่อยอยากจะตอบลูกค้าเท่าไหร่หรือเปล่า
จากเหตุการณ์เมื่อกี้ที่เราบ่นๆตอนเข็นรถเข็นนะคะ คือเรื่องมีอยู่ว่าวันนี้เราตั้งใจจะไปซื้อไข่ดิบที่สามารถทานได้ แล้วก็ search ในอินเทอร์เน็ตแล้วแหละว่ามันจะมีแบรนด์ไหนบ้าง แล้วพอไปถึงหน้างานจริงๆ มันมีเยอะมากๆเลยทุกคน โอเค แล้ว point ของเราคือเราอยากได้ประมาณสี่ฟอง แต่ไอตัวที่เรา search มาเนี่ยมันจะเป็นประมาณแบบแผงละสิบฟองขึ้นไป พอเราเห็นใช่ไหมเราก็เรียกพี่พนักงานที่อยู่ตรงนั้นที่เขาเรียงไข่อยู่ ครั้งแรกที่เราเรียกเขาเขาไม่หันไม่ตอบโอเคอาจจะไม่ได้ยินเข้าใจได้ รอบที่สองเราก็เลยถามเขาเป็นอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งอันนั้นมันจะมีสี่ฟอง ซึ่งเราอยากได้ตัวนั้นใช่ไหมเราก็ถามเขาว่าแล้วตัวนี้ล่ะคะทานดิบได้ไหมแล้วเขาก็ตอบเราอะไรสักอย่างคือเราฟังไม่รู้เรื่องทุกคนเขาตอบนะแต่ว่าเราฟังไม่รู้เรื่องจริงๆ ในการตอบเขาอ่ะเขาแบบชายตามองเราแค่แป๊บเดียวแล้วหันไปทำงานของเขาต่อ คือหลังจากนั้นเราก็เลยไม่ถามเขาอีกแล้วเราก็เลือกอันที่เราดูในเน็ตนั่นแหละแต่ว่ามันประมาณสิบฟองขึ้นไปแล้วก็คือเอานี้แหละเพราะว่าเราไม่อยากจะเซ้าซี้เขาแล้วเราก็เลยแบบเดินออกมาแบบเซ็งๆโอเคนะตอนนั้นเขาอาจจะยุ่งเหนื่อยทำงานอยู่หรือว่าเขาไม่รู้เกี่ยวกับ product ก็เข้าใจได้นะคะแต่อย่างน้อยเขาควรจะมีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำงานการลูกค้าหน่อยก็ยังดีค่ะจะบอกว่าตอนแรกเราค่อนข้างเซ็งนะคะแต่ว่าพอเดินไปสักพักหนึ่งอะเราก็คิดได้ว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องเอาวันดีๆของเรามาทำให้ตัวเองเซ็งกับใครหรือว่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้มาทำให้วันดีๆของเรามันแย่นะคะหลังจากนั้นพอเราคิดได้แบบนั้นอะทุกอย่างก็คือแบบเลิกคิดแล้วแล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งต่อสบายใจค่ะ
เราไม่ใช่คนโลกสวยหรือว่าคิดบวกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าถ้าเรื่องบางเรื่องหรือคนบางคนถ้ามันทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขในชีวิตเราก็เลือกที่จะถอยออกมาแล้วปล่อยมันไปค่ะดังนั้นเราก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฮีลใจตัวเองได้เร็วมากๆเลยค่ะ
ถ้าเราอะทำงานแบบเนี้ยเราก็ต้องมีความที่อยากจะแบบใจบริการนิดนึงใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราอะไม่มีใจบริการอะเราจะทำงานแบบนี้ได้ยังไงอะเจอคนที่เขาปล่อยผ่านได้อะมันก็คงไม่เป็นอะไรแต่ว่าถ้าเจอคนไหนที่เขาซีเรียสอะแล้วเขาแบบไป complain หรือว่าเขาแบบอันนี้ไปไปได้ไหมขอโทษนะคะ complain หรือว่าเขาด่าจะไม่แบบจะไม่แย่หรอ
บ่นๆเสร็จแล้ววันนี้ก็กลับมาทำอาหารต่อนะคะเมนูของวันนี้จะเป็นข้าวหน้าไก่ใส่โชยุค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
สวัสดีค่ะ กลับมาอัปเดตนะคะกับ Diet Week Vlog ในวันที่ สอง ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราชั่งน้ำหนักได้ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะคะ ส่วนวันนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ซึ่งมันต่างกันมากเลยใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ที่มันต่างกันมากเพราะว่าวันอาทิตย์เราทานเยอะมากๆเลยนะคะ แล้ววันจันทร์ก่อนที่เราจะชั่งน้ำหนักเนี่ย เราเพิ่งทานน้ำมะนาวไปหนึ่งแก้วค่ะ มันก็เลยทำให้น้ำหนักค่อนข้างที่จะต่างกันจากวันนี้เยอะนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยน้ำหนักเราจะลดลงเท่าเดิมหรือว่าเพิ่มขึ้นนะคะ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just
วันนี้หลังออกกำลังกายเสร็จเราทานเวย์โปรตีนนะคะ แล้วนั่นก็จะกลายเป็นข้าวเช้าของเราค่ะ แต่ตอนนี้เรากำลังเตรียมข้าวเที่ยงอยู่นะคะ นั่นก็คือแกงจืดวุ้นเส้นค่ะ นี่ก็จะเป็นชุดที่เราเตรียมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วเจอกันใน Diet Week Vlog Day ทรี ค่ะสำหรับวันนี้ Good night ค่ะ แต่ตอนนี้เราก็จะมาล้างผักที่เราซื้อมาให้สะอาดก่อนนะคะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is.
และนี่ก็จะเป็นชุดที่เตรียมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือเข้าสู่วันที่ ห้า แล้วค่ะ เราจะเหลือแค่ สอง วันแค่นั้น แล้ววันอาทิตย์เราจะทำเป็น Cheat Day Vlog นะคะ ซึ่งเราจะกินตั้งแต่เช้ายันเย็นของวันอาทิตย์เลย อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆมากเลย คือตอนนี้แบบอยากกินมาก
Rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake
ตอนนี้ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายการออกกำลังกายให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายที่มันแตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะคะ อย่างที่บอกไปเราไม่สามารถที่จะออกกำลังกายหนักๆได้นะคะ เพราะว่าเราเจ็บ
อยู่แต่ตอนนี้ออกกำลังกายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทานเวย์โปรตีนเป็นอาหารเช้า แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำอาหารเที่ยงไว้ด้วยค่ะ
If I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
จากการที่เราทำ Diet Week Vlog ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงเช้าวันเสาร์นี้น้ำหนักของเราลดไปทั้งหมด หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมค่ะ โดยที่เรายังทานอาหารเช้าและก็อาหารเที่ยงและมีการออกกำลังกายในตอนเช้าค่ะสำหรับเราเราถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ
ซึ่งสำหรับ
เพราะมันทำให้ร่างกายของเราไม่ได้เครียดจนเกินไป และอย่างน้อยสมองกับร่างกายของเราก็ยังได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลดน้ำหนักสามารถเอาวิดีโอของเราไปเป็นแนวทางได้นะคะ เพราะต่อให้เรากินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยง ยังไงน้ำหนักเรามันก็ลดลงอยู่ดีค่ะ แต่ในส่วนเรื่องอาหารถ้าใครไม่ถูกใจอาจจะ adapt เป็นอาหารที่ตัวเองชอบ แต่ว่าอาจจะดูเรื่องแคลอรี่หรือว่าพวกของมันของทอดอาจจะงดไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบภารกิจ Diet Week Vlog ไว้ก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชื่นชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วถ้าใครมีคำแนะนำหรือติชมอะไรสามารถแนะนำติชมได้เลยนะคะ เราพร้อมที่จะแก้ไขแล้วก็นำไปปรับปรุงเพื่อที่จะทำวิดีโอให้ดียิ่งๆขึ้นค่ะ